สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาสูตรล่างเนาะ ไม่ใช่รวมกันไปเลยบนล่าง ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้าแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยล่าง กันบน กันบนด้วยวันพุธที่หกทับแปดทับหกแปดสูตรล่างล่างล่างกันบนห้าหนึ่งสองแปดเจ็ดสองย้อนดูที่แสนสองครั้งสิบล่างแสนสองครั้งหมื่นสองครั้งหน่วยสองครั้งก็คือห้าสองสิบเป็นศูนย์บวกเจ็ดศูนย์บวกสองบวกสี่เท่ากับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดแปดสองบวกสี่ได้หกเจ็ดจับคู่กันก็คือเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดเลขออกไปที่เจ็ดหกสามหนึ่งเจ็ดเลขที่ออกสามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด เหมือนเดิมแสนสองครั้งสิบหนึ่งครั้ง แสนสองครั้งหมื่นสองครั้งหน่วยสองครั้ง <laughs> เอาอย่างละสองเลย สามสองเป็นหก บวกหนึ่ง สามสองเป็นหก หนึ่งหนึ่งเป็นสองเจ็ดเจ็ดเป็น สี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดแปด สี่ห้าหกหกบวกหกเป็นสิบสอง สาม จับคู่กันก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดสาม เอาตัวนี้สองตัวนี้ไปเป็นหลักร้อย สองตัวบนนี้เอาสองตัวนี้ไปเป็นหลักร้อย สองเจ็ดอย่างนี้ อันนี้เหมือนกันเราเอาสองกับสามไปเป็นหลักร้อยมันจะเข้า สองสาม สองสี่สองสามสี่สอง อืม ไปเอาตัวบนไปเป็นเก้าศูนย์มันไม่เข้า เลขออกไปที่ แปดสอง เลขที่ออกก็ห้าศูนย์ แปดสอง สี่สอง ห้าสองครั้ง สิบหนึ่งครั้ง แสนสองครั้ง หมื่นสองครั้ง สิบล่างสองครั้ง ศูนย์ บวกสี่ เอาห้าสองเป็นสิบ ศูนย์สองก็ได้ศูนย์ สองสองเป็นสี่เหมือนกันเลย <laughs> ได้สี่เหมือนกันเลย ตอนนั้นเลขออก เลขออกแปดแปดนะ มันมี เจ็ดแปดเจ็ดแปดเนาะ มันได้ มันได้เจ็ดแปด มันได้ไปที่เจ็ดแปด เจ็ดแปด ออกแปดแปดนะ มันก็มาที่เจ็ดแปดเนาะ มันมาออกแปดแปด สี่ บวกหนึ่งเป็นห้า อันนี้ก็สี่ เอาบวกสองเป็นหกวะ สี่ห้าเหมือนเดิม ห้าสี่ สี่สี่ สี่หก ห้าสี่ ห้าหก ไปอย่างนี้บอก มันชนกันเหมือนเดิมเกินไปก็เอา หรือก็ช่างมันบอก ห้าเลยวะ อีกแต้มเพิ่มเป็นหกวะ สี่หกห้าหกนะ สี่หกห้าหก นี่จะเปลี่ยนเป็น ห้าหกไว้ สี่สี่ สี่ห้า ห้าสี่ ห้าห้า ห้าห้า ดูดู สี่ห้าห้าสี่ห้าสี่ สี่ห้า สี่ห้าห้าสี่ เป็นสี่หกเนาะ กันไว้เนาะสี่หกเลย ห้าหกไว้เลย กันไว้ กันมันเหมือนกันซะเหลือเกิน กันไปสี่หกห้าหก ดูสิห้าหก เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ห้าหก นั่นมันชนที่ห้าหก ห้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สองสาม ศูนย์หนึ่งห้าหก ไหนดูสิห้าหก ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง กันหกไว้ เพราะห้ามีแล้วหก เลขนี้ก็ ยังไม่ผิดสักครั้งเลยแต่มันเยอะเนาะ <laughs> ห้า มันศูนย์ที่ห้า ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้นะ ไม่มีห้าเลย อ๋อมีหลักร้อยห้า หลักร้อยมันจะอยู่ที่ห้า หก สูตรนี้ก็ก็แม่นอยู่ดิ ห้าหก ศูนย์หนึ่งกันไว้ ถ้า เอฟ ซี สนใจก็เอาไป ใช้ได้ <laughs> อย่าลืม ตอนนั้นเลขออกเจ็ดแปดเจ็ดแปดมันออกแปดแปดนี่ไม่แน่เลยสี่สี่ห้าห้าเนาะ สี่ห้าห้าสี่ กันไว้ที่สี่หกหกสี่เอาเปลี่ยนเป็นสี่หกเนาะ <laughs> ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน แค่ไม่รุ่น ไม่รู้จะเอาตัวไหนตัวนี้มันกลับกันอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้มันกลับให้เรียบร้อยแล้ว จะมาห้า สี่ห้า หรือจะมาสี่สี่ สี่หางจัดไปตัวนี้ก็ไม่ต้องกลับแล้วเพราะว่ามันกลับให้แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องกลับโอ้เลขไม่ต้องกลับสักตัวเลย <laughs> สี่หางจะเต็ม สี่หางไม่ต้องกลับเลยห้าห้าก็ไม่ต้องกลับสี่สี่ก็ไม่ต้องกลับ สี่ห้าห้าสี่มันก็กลับให้แล้ว กันไว้สี่หกห้าหกนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะดูเป็นเพื่อ ดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีถูกหวยทุกๆงวดด้วยจ้าสวัสดีค่ะ